สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ อาจารย์น๊อตตี้ก็ลงตำหนักแล้วนะคะ ทุกท่านเนาะ
เข้าเนี่ยต้องบูชาของนะ
อากาศร้อนนะคะ ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
ครับ
หยิบกระเป๋าให้
ไม่ได้เลย
นะเอามาดู
อร่อยมาก
ไอ้หวยก็เมื่อกี้ตัด
เปิดเนตรกันนะคะทุกท่าน
ปริตังนะอิสัจเจกาเมตโลเตปิติตะรัตเตกันตะเทวิมาเนติเตระเทกาเมติวนะ เนเกหะวตุเตโตภุมาเยติเทวาจารตระวิสเม ยักขะคันธรรมนาคาติสันตาสันเยยังมุนิวระวัฒนังสังโยเมสุนังสุธัมมสนตาโลหันตา ธรรมสนตาโลหันตาธรรมสนตา หันตา เนเตเต
เปิดเนตรเลยนะคะ เปิดเนตรเปิดทรัพย์นะคะ รับโชครับทรัพย์
ไอ้เจ้าของตาให้ลาด้วยค่ะอาจารย์
VIP เลยนะคะวันนี้
รอนั่งไป
บอกค่ะ
บ้านหลอกนะ
ถ่ายไม่ได้
บอกไหม อันนี้แหละมีคนนั่งไหมล่ะ
แล้วก็เขาหาลูกหาหลาน
สาธุ
เอาได้ครับมา
ไท
เหมือนว่าเดี๋ยวให้
ลูกศิษย์มารอตั้งแต่เที่ยงนะคะ เพื่อที่จะได้พบกับอาจารย์น๊อตตี้นะคะ นี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อาจารย์
เอาก่อนเดี๋ยวไปหน้ามาใหม่
จะมา เดียวกันเนาะ
พี่ก๊อฟกลับแล้วบ่
กลับได้ครับกลับพร้อมกับแม่มาที่ดา แกไม่ค่อยสบาย
แม่เหรอหรือพี่ก๊อฟ
ไอ้พี่ก็ครับ
พี่ก๊อก
แล้วทำไมสภาพนี้
ก็เหมือนกัน ไม่ค่อยสบาย
เราเจ็บท้องครับ
ครับ
ยาว
ใช่นี่ก็
เป็น
อันนี้ก็ยังปวดปวดอยู่เลย
ถ้าไม่เลือกกินน่ะยังไงก็เจ็บแน่นอน
ครับ
อืม
แล้วยังกินเผ็ดอยู่ไหม
กินอยู่
ไม่หายแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้ก็ไปจัดหัวหมูกับทีมลอตเตอรี่ข้างหน้า
กินไม่หาย
ค่ะ
ถ้าไม่เขาขนมจีนเนี่ยกินไม่ได้เลย อาจารย์จนได้ไปส่องกล้อง
อันนี้ชอบอาหารใต้เพราะแกงเผ็ดอะไรโอ้โห
โอ้ไตปลายิ่งนัก
ใช่
ก็เข้าโรงพยาบาลเพราะไตปลานั่นเนี่ย
อ๋อ
ชอบกินไตปลาคนใต้ส่งมา
ขนาดกินกินน้อยๆแต่ก็กินน้อยๆแต่มันก็บวมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้แค่คำเดียวมันก็ขึ้นแล้ว
เจ็บ
อืม ไม่ได้กินก็เหมือนขาด
ขนาด ปากเราเป็นแผลเราโดนนิดหน่อยยังแผลอันนี้มันอยู่ในท้องไงแล้วปากเรามันยังมีเวลาแห้งอันนี้มันอยู่โดนน้ำตลอด
อ๋อ ค่ะ
ใช่
อืม
อาจารย์เลยไปส่องกล้องโอ้โหแดงเต็มเลย
อืม
ดูปั๊บเนี่ยโอ้ไส้กูไม่ขาดแล้วเนี่ย
<laughs> แดงเลย
แต่ว่าส่องกล้องพี่ทักกำลังจะไปส่องกล้องกันเนี่ยเพราะว่าแกเจ็บท้องไม่หาย
โอ้
อ๋อ
ก็เรื้อรังไง
ค่ะ
เนี่ยจะไปวันที่8เนี่ยจะบอกเตรียมตัวเตรียมใจที่แต่แกเคยส่องแล้วทรมาน
อืม อืม <laughs>
อย่างนี้เลย จะได้เขาว่ากูลงอีกแหละนี่ ไปส่องกล้องแต่แกอยากรู้แกอยากถ้าส่องแล้วน่าจะติดเชื้อพวก
ปูลง
H. pylori มันเป็น
อืม
กินยาอยู่14 วันก็หายเพราะอาจารย์กินกินปุ๊บหายเลย
เข้า ทางไหน
ปากครับ
ยัดลงไป
ถ้าปากไม่ได้สลบอาจารย์ส่องทั้งข้างใต้และข้างบนข้างล่างนี่สบายแต่มันจะไปหนักตรงยาถ่าย20 รอบวันนั้นนอนในห้องน้ำ
อืม
แต่ว่าปากนี่เคยเห็นตายไหม เราอะไรยัดลงคอถึงว่าเวลาคนป่วยที่เขาโดนยัดท่อแล้วเขา
เอา เอาให้เอาออก
ทรมานจริงนะ
ใช่ใช่
ผมเคยเอากล้องเข้าทางจมูกผม เดี๋ยวลงคอ นี่ก็ทรมานแล้วกว่าจะถึงข้างล่างดีที่สุด
คิด ดูคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วท่อเขาจะมัดมือไว้ใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเอาออกเอาออกคิดดูมันทรมานนะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
ตายดีกว่าเขาบอก
ใช่
ทรมาน
อาจารย์แค่10 นาทีโอ้โหเกือบตายทีนี้ข้างล่างเนี่ยฝันดีนะไปเลย ข้างล่างอ่ะเราจะไม่รู้สึกตัวเท่าไหร่
ทำดี
ครับ
ว่าไม่ได้เจ็บท้องแล้วมันจะเป็นเรื้อรัง
ใช่
น่าจะลำไส้หรือกระเพาะมันเจ็บตรงไหน
ผมเจ็บอยู่เลยเนี่ย
ตรงนี้นะ กระเพาะนะอยู่ตรงนี้
กระเพาะ
กระเพาะกับลำไส้อยู่
ค่ะ
กระเพาะจะอยู่เนี่ยเยื้องๆแต่ว่าจะอยู่ตรงกลาง
มันเป็นเป็นหายหายบางทีมันก็หายไปบางทีก็กลับมาเป็นอีก
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบนั้นแหละ
อืม นี่หาหมอยากค่ะ
มันเวียนหัวด้วยเวลามันขึ้น
ครับ ก็เลยอยู่ห้องช่วงนี้กับลูกพอดีเลยได้
หาหมอถ้าไม่เอาแบบละเอียดเนี่ย <laughs> ได้แต่ยา
อ๋อ จ่ายยาอะ
ต้องหมอนิกกี้กาฬสินธุ์ที่ทักไปเนี่ยที่ทักเขาส่องกล้องเลย
อืม
อันนี้ก่อนก็ได้ไปซาวดู
สาว
ไม่เจ็บสบายดี
อืม
จะได้ดูตับดูไตดูอะไร
หมอนิกกี้
พี่ทักก็ไปแกอยากส่อง ถ้าไม่ส่องแกไม่จบ
อืมเผื่อได้รักษาทันเผื่อเป็นอะไร
ใช่จะได้รู้ว่าอะไรคือส่วนมากก็จะไปติดเชื้อเฮดอันนี้น่าจะติด H. pylori แล้วแหละ มันเรื้อรังแต่ถ้ากินยา14 วันหาย
ครับ
เหมือนอาจารย์ในนี้กินได้หมด แต่ว่าวันนั้นไปเจอขนมจีนไปกินโหเกือบตาย แต่ว่าก็ดีขึ้นตอนนั้นน้ำหนักอาจารย์ที่ว่าผอมอ่ะลงไป10 กิโลใครมาถึงอ้าวอาจารย์เป็นโรคหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เอาอาจารย์คืออ้วนขึ้น
ค่ะ
แต่ว่ามัน ก็เกี่ยวกับเราด้วยช่วงเมื่อกี้เราบ้าถ่ายคลิปกันไง
อืม
ไม่มีใครกินข้าวที่ทักยังเป็นเลย
ใช่พี่ทักนี่โอ้
อาจารย์นี่แหละหัวโจกอ่ะ
<laughs>
เนี่ยแต่ว่าอาจารย์ชินแล้วนะอาจารย์จะกินข้าวเช้าตอน5 โมงก็ได้
อืม
แต่ก็กินแล้วก็อยู่เลยยาวเลย
ค่ะ
วันละข้าวนึกว่าพระไปบวชได้เลยนะเนี่ย ไปบวช แม่มา3 โมงนะแม่นะ ตื่นไม่ไหวแม่
<laughs>
เจ๊ไปปลูกอยู่เจ๊ปอไปปลูก
อืม
ให้ไปเมื่อไหร่หรอ
อาจารย์ฝันอะไรเพิ่มไหมครับ วันนี้มีฝันมีอะไรบ้างไหม
ช่วงนี้ไม่ฝันเลย
<laughs>
เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ฝันมันจำไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนึกออกจะเล่าให้ฟัง
อืม
แต่ช่วงนี้คือ อายุพ่อน่ะชัดนั่นแหละ
ชัดเนาะ43 ปี
ชัด
ครับ
อันนี้พูดถึงอายุพ่อนะครับ
ค่ะอายุพ่อ
ใครซื้อลอตเตอรี่อันนี้ไม่ได้ว่ากัน
ค่ะ
คืออย่าไปเล่นเลยใต้ดินผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับที่มันระบาดอยู่ไอ้พวกลาวน้อยไม่มีเด้อครับทุกคนอย่าไปหลงเชื่อ
ลอตเตอรี่ อืม ลาวหน่อยอาจารย์นอตตี้ไม่มีนะคะ
แล้วก็เลิกไปโดนหลอกได้แล้วอาจารย์โดนจับขนาดเนี้ยเสียจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ
ค่ะ
ระวังกันเอานะครับ ระวังกันเอาตอนนี้มันก็เยอะแล้วไอ้เพจปลอมมันเอารูปราชินีลงด้วยโอ้โห
โอ้หนัก
หาเอาให้เลย
อ่า
คนก็ไปเม้นไปแชร์เต็มอยู่แล้วก็ด่าผมไม่สำนึก
เยอะ ใช่ โอ้โห
โอ้ยเนาะ เนี่ยแหละ
อืม
คนก็ไม่ดูไม่ศึกษาแล้วก็ด่าอย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
สุดท้ายเราซวยไปลงรูปพระองค์ท่านอย่างนั้นไม่ได้หรอกบาป
ค่ะ ค่ะมีลูก
แต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นคนพวก ประเทศอื่นนะ
อืม
อืมอยู่ต่างประเทศก็ถึงกล้าเนาะ
อยู่ต่างประเทศมันถึงกล้า
ค่ะ
ว่าจับไอพีไปมันก็ไปขึ้น
อืม
ถ้าตำรวจสืบจริงมันสืบได้ นั่นแหละ
ค่ะแล้ว
ก็แต่ หลวงปู่ศิลาท่านก็ จุดธูปได้ เห็นใครลงไม่รู้ว่าของท่านไหมก็มี43อยู่นะ
อืม
เฮ้ยไม่ความดันท่านวัดความดัน
อ๋อ
ได้ 143 โอ้ขึ้นกันพอดีไง
อ๋อ อ๋อบัตรความดันเนาะ
คือคนวัด คนวัดอยู่นี่หลวงปู่ท่านไม่เห็นหน้าจอแกบอก143เป็นบ่ระวัง
ค่ะ อ๋
อืมตรง
แล้วก็
อ
เลย
ตรงกัน
ค่ะก็
ก็เลยนี่แหละในตรงอายุพ่อก็เลยน่าจะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ช่วงนี้ก็เงียบๆเหงาหน่อยนะครับแต่สำนักเปิดทุกวัน
ค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญให้มาเที่ยวใครมา ใคร
นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ อาจารย์ก็
2 เหรียญ
ย้ำนะคะ อายุเนาะของคุณพ่อนะคะ
เนี่ยรูปภาพได้แค่ 10
หรือว่าปู่แหม่ม 43 ปีนะคะ
แต่เนี่ย ดวงอาจารย์ได้ 21 เหรียญแล้ว
ลองไปซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะเนาะ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ